ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป
ต้องแจ้งก่อนกับคุณตากล้องและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นครั้งแรกของน้องตั๊กเขาเลย ครั้งแรกอะไรวะ เดี๋ยวอัดเสียงยาก เดี๋ยวมันจะเพิ่มไปแล้วมันจะไม่เท่ากัน โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการผมอ๋อง Jaxx Auto Trade วันนี้มากับพริตตี้น้องใหม่นะครับ น้อง
น้องตั๊กค่ะ
You so fucking precious when you smile.
แม่วันนี้
เล่นตลอด
เดี๋ยว วันนี้รู้สึกว่าคุณตากล้องน่าจะมีความสุขที่สุดใช่ไหม
Drive you wild. Yeah.
แบบอยู่ไม่สุขแล้ว
นี่ตีเลย
นี่ไง
โอ้ยวันนี้นะครับเรามารีวิวการเปรียบเทียบคันไหนดียังไงราคาเท่าไหร่
ตีมือ
แล้วก็ตัวเนี้ย จะเป็นโปรที่เป็นทั่วไปอยู่นะครับจะมีแค่คันนี้คันเดียวที่เรามีส่วนลดพิเศษเลยคือ 22,222 บาทเมื่อวานเจอลูกค้าท่านหนึ่งเขาถามมาเว้ย เขามาดูรถ มาถามบอกคันนี้เท่าไหร่959ครับมีส่วนลดครับส่วนลดเท่าไหร่ 22,222 บาทแล้วเหลือเท่าไหร่
กะไม่คำนวณเลย
อึ้งสตันแป๊บคว้าโทรศัพท์มาลูกค้าบอกว่าไงเลยไหมทำไมไม่ลดแบบกลมๆเลยล่ะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเห็นไหมรถแบบนี้มันต้องยากต้องกดเครื่องคิดเลขจริงครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยปัดเศษทีหลังให้เราลดแรกจากแถมอยู่แล้วนะครับตัวนี้ทุกตัวที่เรารีวิวนะครับตั้งแต่ Mu-X Pajero Sport และ Fortuner ตัว 2.4V นะครับ3ตัวนี้มีโปรโมชั่นแถมนะครับก็คือ Gps 24 ชั่วโมงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินคุณตากล้องและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นครั้งแรกของน้องตั๊กเขาเลย ครั้งแรกอะไรวะ
ครั้งแรกกับการทำงานไงเพราะปกติหนูไม่ทำอะไรอย่างงี้เขินนิดนึง
ปกติหนูจะยกแก้วอย่างเดียวหนูไม่ยกมา
ยกแก้วอย่างเดียว
ใช่เห็น story บ่อยมากเลย
story บ่อยด้วย
<laughs>
เฮ้ยแฟนคลับตัวจริงนี่
FC เลยเดี๋ยวนี้เขาเริ่มคอมเมนต์แล้วนะ
อืม
อ๋อคนนี้ใช่ไหมไม่พี่ไม่ค่อยคอมเมนต์หรอก
เขา
เขา
อืม
เริ่ม
อืม <laughs> เริ่มแล้ว
อะไรวะ
แต่แล้ว
กี่นาทีแล้ววะ ยังไม่เปิดคลิปเลยมาดูคันแรกดีกว่าเป็น Mu-X นะครับผม 3.0 Navy บอกก่อนเลยตัวนี้ปี 17.17 ราคา 959 ใหม่ป่ะใหม่ป่ะ
โอ้ใหม่มาก ใหม่มาก
แรกๆก็ยังจะรู้รถไม่ค่อยเก่งแต่บอกก่อนว่าถ้าดูไปเรื่อยๆก็จะเป็นเหมือนคุณตากล้องเรา เป็นไงสวยไหม
สวย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันดีกว่า พวงมาลัยมันสูงๆไม่ชอบชอบพวงมาลัยเตี้ยๆเพราะว่าเวลาพวงมาลัยสูงๆมันจะเหมือนขับรถ10 ล้อ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวนี้ที่มาว่าทำไมต้องจับพวงมาลัยต่ำๆ
<laughs>
คันนี้แจ้งก่อนตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งนู้นไฟฟ้าไหมตากล้องไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นครับพี่
อ๋อไม่เป็นโอเค
ไม่เป็นไม่เป็น
ก็คือเขาเรียกเบาะลูกเมียน้อย อันนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับแจ้งก่อนแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ให้เลย
อืม
อันนี้ cruise control
มันคืออะไรพี่อ๋อ
มันเป็นการควบคุมความเร็วคงที่ความหมายคือเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดหรือขับรถทางไกลอย่างเช่นเอาใกล้ๆก่อนคือมอเตอร์เวย์หรือทางด่วนขับรถไปเนี่ย เรากดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะการล็อกความเร็วคงที่อย่างเช่นสมมติคุณล็อกความเร็วไว้ที่100มันก็จะวิ่งอยู่ที่ 100
ก็ตลอด
ถูกแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแตะเบรก
ก็เปลี่ยน
มันก็จะหยุดการทำงานเพราะว่าตัวนี้ยังเป็น cruise control gen แรก มันจะมีไม่กี่ตัวที่เป็น adaptive cruise control ก็คือเวลา มันจะเบรกตามคันหน้าให้ด้วยนะแต่อันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นตัวเขาเรียก generation หรือการพัฒนายังไม่ถึงขนาดนั้น ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นการควบคุมเสียงก็เหมือนเราเปิดเสียงเนี่ยเปิดเห็นไหมเราก็เปิดเสียงมา
อ๋อก็คือมา control กับตรงพวงมาลัยได้เลย
ใช่ไม่ต้องเอามือละจับพวงมาลัยไปจับที่จอตัวจอตัวนี้ก็จะเป็น Navi ให้ละ แอร์เป็นดิจิตอล นะครับ สไตล์ของ Isuzu จะชอบมากเพราะว่าในเรื่องของ 3D เขาจะมีให้เต็มที่
อันนั้นเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ปะคะ
ได้ครับในเรื่องของบลูทูธ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าพวกจอ Android ถามว่าทำไมไม่ถึงขั้นจอ Android จอ Android นี่คือการ sync แต่นี่แค่ลิงก์ผ่านบลูทูธก็คือเปิดเพลงอะไรอย่างนี้ตัวนี้ชอบตรงนี้ตรงที่เขาแถมตัวกล้องนะไอ้กล้องบันทึกภาพ
อุ้ยดีนะไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยอะปกติแบบต้องมีติดเพิ่มเพิ่มใช่ปะ
ใช่แล้วก็จะทำการจับไอ้นี่ด้วยก็กล้องถอยหลังมีกล้องหน้าให้เรียบร้อยละสบาย ข้างหัวบนเราเนี่ยเป็นไง
อ๋อตอนนี้เปิดได้เลยไหมเนี่ย
เปิดได้ก็ต้องดึงลงมา เป็นเขาเรียกว่า infotainment น่าจะอยู่ประมาณ10 นิ้ว นะครับ แบบ ถ้ายิ่งมีเด็กอ่ะโอ้โหรับรอง
ก็ดีกว่าเด็กถือโทรศัพท์อะ
ถูกอย่างนี้นั่งดูตรงนี้จอใหญ่ๆสายตาไม่เสียตรงนี้เบาะหนังนั่งสบายด้วยหรือจะเป็นรถในแนวของถ้าเป็นเคยได้ยินพวกรถ Grab ไหม สาย Grab Premium ก็ได้หรือเป็นแท็กซี่สนามบินก็ได้
อ๋อ เคยค่ะ
เวลานั้น
อันนั้นแบบฟังก์ชันครบมากหนูเคยนั่งอยู่รอบนึงแบบสบายแล้วก็แบบทุกอย่างนั้นที่วางครบหมดไม่ว่าจะตั้งจอทีวีก็คือครบ
นั่งไปไหนมาวะ
เฮ้ยนั่งมาจากพัทยา
โอ้ โห
<laughs>
คุณตากล้องครับนั่งแท็กซี่จากพัทยา
เรียกแกแบบลูกค้าเรียกแกร็บกลับมาให้อะไรอย่างงี้ไปทำงานนั้นเป็นงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โหลูกค้าใจดีเนาะ
ใช่เรียกแกร็บ
เวลาใครอยากจ้างงานนะครับน้องตักได้นะครับ เนี่ยคุณช่วยหางานให้มึงเลยนะ <laughs> ช่วยๆกันโอเคตัวนี้เป็นเกียร์แจ้งก่อนตัวนี้เป็นเกียร์ Tiptronic ก็คือพอตกมาเป็นตัว D แล้วก็มาบวกลบเราจะบวกลบได้ใช่ไหม เนี่ย มาอยู่ 79,000 นะจ๊ะ บอกก่อน ตัวเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยที่พวกเรา ใช้เกียร์ออโต้บางคนบอกใช้เกียร์ออโต้ลงเขาลำบากอันตรายเบรกไม่จริง ๆ แล้วอ่ะเกียร์ออโต้ทั่วไปมันจะมี P R N D แต่อันนี้มันจะเป็นเกียร์ shift สมมติว่าคุณลงเขาปุ๊บ คุณตบเกียร์หนึ่งก็พอ มันจะเป็นการ engine brake ไม่ต้องใช้เบรกหนักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เกียร์ออโต้แล้วขับดีลงเขาเนี่ยภาระจะอยู่ที่เบรกแต่อันนี้พวกนี้จะช่วยได้เยอะ ฉะนั้นเดี๋ยวที่เรารีวิว 3 คันนี้มันจะเป็น engine มันจะมีเป็น Tiptronic หมดเลย พวงมาลัย multifunction เหมือนกัน จะมีบางคันที่มีเน บางคันที่ไม่มีเน ลายไม้ลายมงลายไม้อะไรสวยอยู่แล้ว
ใช่หมดเลยอะ
เท่าที่ดูแล้วดูหรูไหม
หรูอยู่นะ
รถ
เนี่ยยังใหม่อยู่เลยทุกอย่าง
ที่นี่จะคัดสภาพมา คุณตากล้องเงียบกิ๊บเลย มีอะไรต้อง
ครับพี่
อะไรนะ เอาเขิน
เคย
ทำไมวันนี้น้องเขาแต่งตัวดีใช่ไหม
<laughs>
ปกติเจออะไร
ปกติเจอแต่ในเฟซ
อ๋อไม่เคยเจอตัวจริง
แซวอย่างเดียวแล้วแต่งตัวโป๊ะ
<laughs> อันนี้กูไม่เกี่ยว คันแรกก็เล่นซะแล้ว อย่าลืมนะครับ คันนี้ Mu-X 3.0 เป็นขับ 2 นะครับ เครื่อง 3,000 มีเนวี่ให้ ราคาอยู่ 959
มีส่วนลดด้วย
มือหนึ่ง มือหนึ่งอยู่1.4 ล้านกว่าบอกก่อน เพราะนี่เครื่อง 3,000เพราะความเร็วก็เรียกรอบได้อะไรได้ มีส่วนลดคันนี้คันเดียวนะครับ มีส่วนลด 22,222 บาท แต่ 3 คันนี้แจ้งก่อนเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0%นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับ แหมเขาจับปุ๊บมึงเล่นหันกล้องไปเลยเนาะ <laughs> โอเค โอเค เราเปลี่ยนคันบ้างดีกว่าเนาะเปลี่ยนคันบ้างเปลี่ยนคันบ้างเปลี่ยนคันบ้าง
ไปคันนู้นบ้างดีกว่า
เป็นคันพี่ โอเค โอเค ไปละไปละไปละคันนี้เขาบอกกี้เขาบอกเขาเหมือนใหม่ไปละไปละหายไปแล้ว <laughs> คันนี้นะครับเป็น Pajero Sport ปี 18.19 เป็น 2.4 ตัว ELS Limited คือเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้น อันนี้ตัวรองท็อป อันนี้ก็เรียกตัวเริ่มต้น คือไม่ใช่ตัวประหยัด จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวประหยัด เพราะว่าในเรื่องออปชันที่ให้มาเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนฉีดน้ำฝนนี่เลยนะครับ มีกล้อง ตัวนี้มีกล้องใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนมีนี่กล้องอยู่นี่เห็นไหมกล้องหน้า ราคาอยู่ที่ 1,059,000 บาท เดี๋ยวนี้สังเกตง่ายๆนะครับคุณผู้ชมหรือคุณตากล้อง ด้วยทรงของเขาอ่ะ เขาจะดีไซน์แบบนี้ได้ตั้งแต่ Pajero Triton Attrage Mirage ล่าสุดไปดูไอ้นี่มาดูในคลิป YouTube ของต่างประเทศ Lancer ที่ถัดจาก EX อ่ะ ปี 2021 อ่ะ ที่กำลังจะออกปีหน้าเนี่ย ทรงก็คล้ายๆกัน บอกเลยทรงคล้ายๆเลยแต่เป็นรถเก๋ง แล้วจะดูแบนๆดูยิ่งดูสวยพี่ จริงๆตัว Pajero สวยนะ
แต่พอมาใหม่อันนี้แล้วสวยกว่า
ดูข้างในดีกว่า
อุ้ยทุกคนข้างในคือใหม่มาก ใหม่จริง
อันเนี้ยจริงก็ได้ดูหัวน็อตหัวน็อตไม่มีการแกะถูกไหมครับเนี่ย ไม่มีการแกะสี marking ก็คือสีพวกนี้
คือฝุ่นไม่มีเลยอะข้างในแบบคือใหม่จริง
ที่นี่รักษาจริงเนี่ยสี marking ก็คือสีฟ้าสีชมพูสีเขียวอะไรเงี้ยนี่คือสี marking นะครับหัวน็อตไม่มีแตกเพราะไม่มีการแกะเม็ดอาร์คก็คือยังกลมๆไม่มีการบุบเบี้ยวฉะนั้น
เหมือนไม่ได้ขับ
เหมือนไม่ได้ขับเดี๋ยวไปดูไมค์ดูว่าจะได้ขับหรือไม่ <laughs> ไปดูข้างในกันเถอะครับไป ขอเตี้ยๆเป็นคนขาสั้นกว่าหลังเอ้ยไม่ใช่เป็นคน
อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่คนขี้เกียจแหม พอโดนแล้วกูเข้ามุกเลย คันนี้ใหม่อยู่ที่ 13,000 น้อยปะ
ก็เนาะก็เพิ่มกับคันนู้นมันนิดเดียวเองนะ
คันนู้น 79,000 มันนิดเดียวตรงไหนวะ
คันนู้น 70,000 ก็นิดเดียวเองแต่แบบว่าดูสภาพแบบภายในก็สวยอะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะรถคันนี้ใหม่มากใช่ไหม
ใช่ใหม่มากแต่ต้องมาดูใหม่
เหมือนอะไร ต้องมาดูใหม่ใช่ไหม เป็นไง ตัวนี้นะครับแจ้งก่อนเลยก็เป็น Push Start เหมือนกันนะครับตอนนี้แจ้งก่อนเป็น Push Start แล้วก็พวงมาลัยเป็น Multi Function ตัวนี้จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์มี Parking ให้แต่ยังไม่มีตัวเขาเรียกว่า เตือนการชนยังไม่มีถ้าตัวนี้ยังไม่มี แต่ก็ถามว่าให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบก็คือในเรื่องของ Cruise Control ให้มาแล้วนะครับแล้วเรื่อง On Board ดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องของกล้อง ตัวนี้มีกล้อง Around View ใช่ มีไม่กี่คันหรอกที่มีกล้อง Around View แต่กล้าการันตีเลยว่าณตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น Mu-X หรือ Toyota ถ้าเป็น Toyota Fortuner เนี่ยต้องเป็นตัวท็อปสุดและตัวล่าสุด ที่จะมีเรื่องกล้องรอบคันตัวนี้มีให้นะครับ Air Digital แล้ว ตัวนี้เดี๋ยวจะเช็คให้ว่าตัวนี้ไม่มีในเรื่องของ Map ไม่มีให้เพิ่มตัวแล้วก็
เกียร์
เนี่ยเกียร์
เกียร์
ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าปกติของเราจะเบรกมือเราจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมอันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยตัวนี้จะเป็น
ใช่
Tiptronic แจ้งก่อน Mu-X เป็น6 speed Toyota เป็น6 speed แบบ sequential ก็คือเหมือนกับจะล็อกไว้อะ วิ่งได้แค่นี้นะ เขาจะเหมือนกับทำการคำนวณให้ แต่ตัวนี้เป็น manual เอ้ยเป็น auto Tiptronic 8 speed 8จังหวะเขาเรียกเกียร์8จังหวะ แล้วก็ มีกล้องถอยหลังให้ แล้วก็ประกอบนี่เลย กล้องถอยหลังเขาจะมี around view มีทั้งหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาให้ ซึ่งสบายใจได้
ไม่มีให้เรา
ไม่มีเลย อย่างที่
หน้าจอด้านหลัง
ถูกต้อง ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นฉะนั้นไม่มี แต่ Mu-X มีให้ Mu-X ส่วนใหญ่มีแต่ว่า1,900ไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น แต่ถ้าเป็นตัวท็อปมีแน่นอน เคยรีวิวตัวท็อปไปแล้ว คุณผู้ชมตามกลับไปดูได้นะครับ ในช่อง Channel ของ Jaxx Auto Trade ลองกดคำว่าวิดีโอแล้ว list ดูนะครับ เป็น Pajero GT Sport Premium ตัวนี้ขับ 4 ตัวท็อปสุดมือ 1 อยู่1.5 ล้านค่ะ เออ ตอนนั้นก็ท็อปเลยอ่ะ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น ปกติมันจะมีตรงนี้ไงเป็น4ขับ 4 ตรงนี้ แต่มิซูเนี่ยเขาว่ากันว่า มิซู แล้วก็ Mu-X เนี่ย นั่งในรถสบาย แต่ option เขาให้มาเยอะจริงคันนี้ให้มาเยอะ ตรงเนี้ยเคยเห็นไหมรู้จักใช่ไหมตรงเนี้ยเนี่ย paddle shift คือเราเข้าสมมติเราเข้ามา D ใช่ไหม เนี่ยมันก็กดได้ละ หรือจะเข้าเป็น M ก็ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสปอร์ตไงสปอร์ตลากล้อตัวนี้จริงๆมันก็กดได้แล้วนะเนี่ยพอเข้ามา D ปุ๊บเราก็กดตรง
อ๋อคือใช้มือได้เลยไม่ต้องมาตรงนี้
ใช่ก็คือเราปกติเราเข้า D อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ขับรถเราก็จะสมมติเราต้องการลากรอบต้องการอัตราเร่ง โดยเฉพาะเวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยยิ่งเลนสวนเนี่ยเราต้องจังหวะเร่งแซงแต่ก็ต้องดูดีๆนะดูกำลังเครื่อง แต่เครื่องตัวนี้2,000 2,400แต่มีอยู่กำลังอยู่170กับ180แรงม้าก็แรงนะเอาเรื่องนะถือว่าแรงนะแอนทิตอน
ของพี่อ๋องต้องแรงๆ ชอบความแรง
นิดนึง นิดนึงเนอะนี่คุณตากล้องนะ
ใช่ครับพี่
มึงก็เข้าข้างเขาเกินไป
พี่ตั๊กพูดถูกครับพี่
อะไรนะ
พี่ตั๊กพูดถูก
พี่ตักพูดถูก ทำไมเหมือนกูไม่มีพวกเลยวะ รีวิวกับน้องไอหมีกับแป๊ะกูก็โดนใครยี่ ว่าครั้งหน้ากูไม่ชวนกันมาแล้วกูเละ เดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยว่าอยากฟังเสียงวิทยุเขานิดนึง ว่าเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ เพราะว่าตัวของเขาอ่ะ
เผื่อแบบสายตื้อชอบเปิดเพลงดังๆอ๋อ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นป้าโอ้โห นี่กูพลาดไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อยากฟังเสียงนะแบบแต่ว่าปกติไม่ค่อยได้ฟังวิทยุนะจะฟังพวกUSB ไปเลยมากกว่านะก็จะลองดูว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างเสียงเฮ้ยเสียงคุณโอเคไหมกับลดราคาระดับ1 ล้าน เนี่ยเดี๋ยวนะตึก อุ้ยไปไกลอะ ชอบฟังคลื่นนี้นะเนี่ย เพราะมันเพลงมันยาวดิ
ไม่ใช่ take care นะ จับมือกับแฟน จับมือกับลูกจับมือกับคุณพ่อคุณแม่แหมเขา
ใช้ได้เนาะ ใช้ได้นะไม่ขี้เหร่เลยนะเพลงเขาไม่ขี้เหร่นะเนี่ยเนี่ยเราปรับ sound ดูของเขาสิโอ้โหโคตรนิ่งเลย นี่
เบสหน่อย
ใช่เบนหน่อยกลางนิดนึง
<laughs>
ใช่คุณตากล้อง ใช่ครับพี่
นะครับ
โอเค
ความรู้สึกความเห็นอาจจะไม่ตรง กันแต่ว่า
balance fader fader มาหลังหน่อย เวลาเปิดข้างหน้าจะได้ไม่
อย่าปล่อยมือฉันไปนะครับ ขอบคุณกันด้วยกับผู้สนับสนุนของเรา
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยเสียงใช้ได้ไม่ขี้เหร่ถ้าเป็น USB หรืออะไรพวกนี้น่าจะเสียงเพราะกว่านี้นะครับนี่มี AUX ให้ด้วย ใส่ CD น่าตัวนี้น่าจะรองรับ DVD ด้วยแหละเพื่อดูหนังฟังเพลงอะไร infotainment ก็เลย infotainment นะครับ ยังไง PPV ก็คือตัวนี้อย่าง Mu-X ก็คือพื้นฐานของ Dmax อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของ Triton ซึ่งช่วงล่างเขาดีอยู่แล้ว เรา เข้าที่รู้กันอยู่ว่า Triton เนี่ยจะเป็นอะไรที่ แข่งในพวก Rally อะไรพวกนี้อยู่แล้วในเรื่องของ Motorsport ยิ่งเป็นพวก Rally นี่ยิ่งโอเคเลยนะครับเฮ้ยเมีลูกค้ามาดูแล้วเว้ยคุณตากล้อง
อุ้ยผู้หญิงด้วยอ่ะ
กล้อง กูไม่ได้สนใจว่าผู้หญิงเว้ยเขาผู้ชายเขาเดินมาก่อนแล้ว
อ๋อ <laughs>
มีลูกค้ามาดูรถแจ็คเลยเว้ย เดี๋ยวคุณตากล้องไปถ่ายเขาหน่อยนะ
ได้ครับพี่
โอเค นี่ลูกค้ามาแต่ให้ลูกค้าเข้ามาดู Swift สงสัยไอ้ Swift วิบวับภาค2แน่ๆเลยอ่ะ จริงๆน่าจะเป็น Swift เพราะเมื่อกี้ดูเบอร์ลูกค้าที่โทรไปอ่ะเบอร์แจ็คนั่นน่ะที่ลิงก์ด้านล่างของเราที่เราลงกันไว้จำได้คุณตากล้อง
อืม ครับ
Swift วิบวับภาค2เจ็ดหมดแล้ว เป็นไงเป็นไงเห็นไหมโอ้โหคาตาเลยนี่ลูกค้ามาดูเลย น่าจะเป็นผู้หญิงใช้นะ Swift
ใช่
ลูกค้าเด็กๆอ๋อคันเล็กๆโอ้โหเพี้ยนนิดนึง
คันเล็ก
โอ้ทำไมอยู่กับคุณตากล้องแล้วหูเพี้ยนๆเนาะชอบแกล้งคุณตากล้องก็อย่างนี้แหละนิสัยไม่ดีเนาะเราอ่ะ ไม่ใช่คุณตากล้องนะกูนี่แหละ
อ๋อ
งานไม่ขยี้นี่ไม่ใช่งานกูแน่นอน แต่เมื่อกี้เหมือนโดนขยี้เองเลยเนี่ยว่ะ
ๆเอ้ยไม่ใช่ใครกล้าทำพี่อ๋อง
ไม่ใช่กูไม่ได้ขยี้มึงอะขยี้ตากล้องเลย
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ยอมมะเนี่ย
อ๋อยอมครับพี่ยอม
อ๋อยอม คันต่อมาดีกว่าไปดู Fortuner รถยอดนิยมของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner แจ้งก่อนว่า 2.4V ตัวนี้เป็นปี 15.16 นะครับ จะบอกเลยว่า เป็นตัวเริ่มต้นเขาเรียกว่าเป็นตัวแรก ปี 15 ปลายปีนะครับ รถใครอะ <laughs> ใครเห็นซิตี้ขาวแล้วจะสยองสยองหน่อยใช่ไหมยิ่งคนไม่ทำงานนี่กลัวเลย <laughs> คันนี้แจ้งก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมเนี่ยจะชอบ รีวิวรถแล้วโดยเฉพาะรถที่เพิ่งเข้าใหม่ ชอบไอ้สภาพสดสด
ใหม่อีกแล้ว
สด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 นี่ชอบมากดูดิ
อยากดูข้างใน
เนี่ยเพิ่งมายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเพิ่งรถเพิ่งเข้าเห็นไหมดูสภาพคุณตากล้องมาดูใกล้ๆเห็นไหมสีเสือก็ยังไม่ได้ทำเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้ขัดเลยเห็นไหมเนี่ยกูขูดให้ดูเลยเนี่ย <laughs> เห็นไหม สีไม่ได้ทำเลย
เปิด
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ก็ มันนะครับ
ถ่ายพริตตี้กัน
อ่ะถ่ายพริตตี้ไปก่อนระหว่างนี้นะคะ
ใช่เลย
รถนะรถ
อ๋อ <laughs> กำลังจะเล่นเลย
เล่นไม่ออกเลย พอไปนิ่งๆ เห็นไหมเนี่ยรถเพิ่งเข้าต้องแจ้งก่อนรถเพิ่งเข้านี่รถเพิ่งเข้า ยังไม่ทำความสะอาด นี่แต่ดูสภาพรถจริงๆก่อนถามว่าทำไมถึงต้องสอนให้ดูสภาพจำไว้นะครับรถที่เพิ่งเข้าหรือรถที่เข้านานมาแล้วอย่าไปดูตรงนั้นให้ดูที่ว่าหัวน็อตเป็นยังไง หัวน็อตมีรอยแตกไหมมีรอยไขไหมตัวพวกมาร์กไอเม็ดอาร์คเนี่ยหรือตัวเนี้ยพวกเนี้ยตัวน็อตเนี่ยเป็นยังไงนะครับหรือดูที่ฝากระโปรงหัวน็อตมีรอยแตกไหม อันนี้คือที่ที่สอน เนี่ยถ้าหัวน็อตไม่ไขก็คือรถคุณไม่เคยไปทำสี เพราะว่าถ้าเกิดไขทำอะไร ไขทำสีรถอาจจะเดินชนอุบัติเหตุ หรือ ทำเครื่อง ส่วน marking พวกนี้
ก็คือเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ถูกต้องหรือถ้าดูพวก marking ก็คือเป็นอะไหล่เดิมอยู่ ง่ายๆเลยเนี่ยจุดไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ารถสวยเนี่ยมันดูง่ายรถไม่สวยสมมติว่ามีไขมาเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละงานเริ่มมาแล้วเขาอยากเห็นมากเลยแต่ยังไม่ยอมทำเพราะว่ายังไม่มีให้ทำหรือคนหารถเข้ามาให้เขาหารถก็คัดสภาพ คันนี้ ราคาอยู่ที่899เพราะรถเป็นปี 15.16 2.4V นะครับ ราคาไม่แพง ตัวนี้รถสวยด้วยแจ้งก่อนเลยของตัว เกียร์เขาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยคุณ run ได้6ก็คือตัว Toyota เนี่ยเขาก็จะคำนวณให้6 speed สมมติเรามาแค่2 speed หรือ speed เดียวมันก็จะเล่นแค่ speed เดียวสมมติ2 speed ก็แค่2 speed 1และ2มันจะคำนวณให้ นะครับเป็น transfer เกียร์ให้ แต่ว่าในเรื่องของตัวนี้จะมีเนถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้มีเน นี่มีเนแต่เนอ่ะเนเป็นเนแบบเก่า
มี
ของเขาจะเป็นเนแบบเก่าต้องแจ้ง นะครับ จะไม่ค่อยละเอียดหรือในเรื่องของ
การอัปเดตจุดต่างๆ
ใช่
ไป
คือจริงๆแล้วของเขาก็ถามว่าก็โอเคนะ แต่ในมุมของพี่อ่ะพี่จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะ นี่แหละ
ไม่ทันสมัย
ไม่มี 3D ไม่มีอะไรที่แบบดูแบบ เวอร์วังอ่ะเห็นแล้วแบบไม่ค่อยว้าวคือมันแค่เนี้ย
อ๋อ
แต่ถ้ามัน
มันก็จะดูงงๆนะถ้าแบบ
ก็นิดนึงแต่ว่ามันจะมีเดี๋ยวจะมีแผนที่บอกไง ว่าไอ้ตัวนี้ไปยังไงอะไรไงแต่ถ้าเป็นของ Mu-X มันจะเป็นตัวกล่องขึ้นมาว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นตึกเป็นบ้านเป็นอะไร
อ๋อ
ไอ โอเคแล้วก็เรื่องกีเราบอกแล้วมีตัว power mode และ eco mode
อีโคด้วยอ่ะ
ใช่พวงมาลัยเป็น multi function แล้วก็ paddle shift เหมือนกันนะครับแจ้งก่อน multi function ของเขาจะฝั่งตัวขวามือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมบอร์ดจะมี on board นะครับไมค์อยู่ที่ 115,000 ตึ๊ดๆฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นการควบคุมเสียงโทรออกรับสายสั่งการด้วยเสียงได้ เนี่ย
ไม่มีระบบตรวจจับเสียง ไม่ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์
อ่ะเสียงดีอยู่นะ
ตรวจสอบโทรศัพท์ก่อนใช้คุณสมบัตินี้
โทรสยามเนาะ
อืม
ไฟเพดานเขา ดูสวยดีเป็นสีขาว นะดูสีขาวแต่แจ้งก่อนเมื่อกี้น้องตักดูแล้วใช่ไหม อันนี้เหมือนติดมาจาก เจ้าของที่ขึ้นมาใช้ไม่ได้มาจากโรงงานแจ้งก่อน
ใช่
เพราะจอจะดูแบบเห็นไหมดูในการเขาเรียกว่าการประกอบจะไม่ค่อยสวยถูกไหมคุณตากล้องไม่เนียนเขาเรียกว่าไม่เนียน
มัน ลอยออกมาจากรถ
มันไม่ลอยใช่ไงคือ น่าจะคนที่ใช้เนี่ยน่าจะมีครอบครัวเหมือนกับลูกอย่างที่บอกไงว่าด้วยของ toyota ไม่ค่อยให้มา
มีเด็ก
ใช่พอเด็กๆเขาก็จะให้มาแบบนั่งดูจะได้แบบการหลอกล่อลูก เนาะ ไม่มีซะบ้างวะ
ครับพี่
หาซะบ้าง อย่ามาเป็นแบบกูเลย40 กว่าแล้วยังหาเมียไม่ได้ โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ย ขยี้ขยี้กูเลยจังเลยไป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  ตัวนี้899ถามว่าแพงไหมกับรถ1.4 ล้านมือ1.4 ล้านแล้วเหลืออยู่899รถ5 ปี ตีไว้รถ4 ปีถึง5 ปีเพราะรถปี 15.6 อันนี้แจ้งก่อนก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด84 งวดหรือ 0% นาน 6 เดือนรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย รถที่เนี่ยเราจะเน้นคัดสภาพมา
สวยหมดเพราะว่าผ่านตาพี่อ๋องหมดแล้ว
บ้ามีคนเลือกมีคนซื้อ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นอยู่ channel เก่าอ่ะก็จะเป็นคนหรือบริษัทเก่าอ่ะซื้อเองขายเองซื้อมาเลือก แต่ก็
ซื้อเองขายเองแล้วกินเองได้ปะ
กินเองไม่ได้
อ๋อเหรอ
แอร์ดิจิตอลนะครับแจ้งก่อนแอร์ดิจิตอลตัวนี้มี USB ให้ power outlet มีให้ตัวนี้นะครับพวก Toyota จะมีข้างในปะ ไม่มีตัวนี้ไม่มี มีแค่นี้แล้วก็ มี power outlet ด้านหลัง power outlet ให้มันซ่อนอยู่หรอกวางมาข้างใน รับรองมีตีกันตาย จริงไหมล่ะ ถูกไหม แต่ก็ภาพรวมของ Toyota ก็สวยนะอย่างพวงมาลัยเนี่ย ก็ดูกระชับนี่ ถ้าเกิดแบบดูแล้วแบบเฮ้ย ตัวสั้น ตัวสั้นใช่ไหมตัวสั้นใช่ไหมตัวสั้นเราก็ยืดขึ้นมา เนี่ยยืดได้ไงเขาเรียกว่าพวงมาลัยเขาจะเป็นพวก ขึ้นลงแล้วก็ยืดเข้ายืดออกเนี่ยยืดขึ้นมาได้ แขนอย่างนี้แต่เป็นคนที่ไม่ชอบขับรถแบบนี้จริงๆอ่ะถอยไปอ่ะแขนจะอยู่ประมาณนี้เลยอ่ะ เป็นคนที่ขับรถแขนยาวๆ
จริงหรือเปล่า
จริง
แขนยาวอย่างเดียว
ก็ขายาวแล้วก็หนักด้วยนะ
อ๋อ
ขาก็ยาวแล้วก็หนักด้วยนะ
อ๋อ
ครับ แต่ก็
ครับพี่
สนิทกันกว่านี้นะกูขวดแน่ กูขวดแน่ อันตรายชิบหายเลยมันทำไมมันรู้สึกเหมือนไอ้เก๋กับไอ้โมยักษ์เลยวะ
อ๋อ
ความกวนตีนอันดับหนึ่งเหลือเกินวันหลังต้องพาไปละลายพฤติกรรมกันบ้างเนาะ ว่าเราวันหลังก่อนใกล้ๆดี
อ๋อ จะดีอะพี่
เนาะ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 ดิวเปล่า ดิวไหมดิวไหมดิวไหม
โอ้โหวันนี้ปิดงั้นผมกดพอสก่อนนะ
เฮ้ยอย่าดี กูรู้ว่ามึงไม่ไปหรอกมึงต้องช่วยที่บ้านประจำนี่วันอาทิตย์ยังหยุดไม่ได้เลยว่าต้องช่วยที่บ้านไอ้วันอาทิตย์ยังต้องหยุดเพื่อไปช่วยที่บ้าน
คนดี2020 21เปลี่ยนแล้ว
จริง ฮะ
21ค่อยเปลี่ยน
ทำไมเป็นคนอย่างนั้น ตั๊กในมุมมองของกูที่รู้จักมึงเนี่ยมึงเป็นคนดีคนน่ารักพูดเรียบร้อยพูดน้อยโอ้โหออกกล้องนี่มึงเล่นพูดน้อยต่อยหนัก ต่อยไม่เว้นหน้าเลยตากล้องกูก็ไม่เว้น โอ้ชิบหายไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปหน้ารถกันเถอะนะ เป็นไงดูมา3คัน คันนี้ปี17คันนี้18 19 5ราคา ชอบขาวๆดิ นะชอบสีอะไรชอบขาวๆหรือสีอื่น
อืมชอบสีขาวครับพี่
อ๋อชอบสีเดียวกับน้องเขา
ใจตรงกันเลย
ใช
กูกับมึง่เอ้ยเอาแล้วบ้านใครบ้านมันแล้ว
<laughs>
อันนี้กูไม่ได้ชง
ใจตรงกันเลย
ถามจริงเหรอ
ครับพี่
เด็กเรียนมหาลัยนี้กวนทุกคนเลย
<laughs>
ปั่นเก่งขยี้เก่งทุกคนเลย
น่าจะเหมือนกันนะพี่
น่าจะเหมือนกัน
ใช่
แต่อันนี้เขาเป็นคนดีไงเขาบอกว่าเวลาวันหยุดเขาเนี่ยเขาจะช่วยที่บ้าน ผมชอบตรงนี้แหละว่าเราก็ทำงานขยันมาก มีงานสั่งงานบอกเอ้ยนัดช่วยพี่หน่อยโอ้ยตึ๊ดๆเลย เก่งคนนี้เก่งอนาคตไกลเราไปสักคนไหม ได้ข่าวว่าโสดนี่
คิดดูก่อน
โอ้โหคิดดูก่อนเฮ้ย เขาบอกคิดดูก่อนแสดงว่า
ยังเก็บมาคิดนะต้องพิจารณา
เอายังเก็บมาคิดด้วยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย
เก็บมาพิจารณา
<laughs>
นี่เฮ้ยคุณตากล้อง
ครับพี่
ดีกว่านะเว้ยบอกเอ้ยพี่หนูไม่เอาอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่เขายังเก็บไปคิดได้ มีหวังมีหวัง
อืม สุดยอด
หวังว่า
แต่เมาอย่างเดียวนะ
อ้าว
ฮะ
บ้านเขาขายข้าวมันไก่
ใครเมา
เอาจริงเหรอ
ใครเมาอย่างเดียว
หนู
เอ้าเมาเหมือนกันเลย
เอ้า
เอาสายเดียวกันด้วยโอเค
<laughs>
เอากูเป็นพ่อสื่อให้ก็ได้
โอ้โหชอบเมาก็ไม่บอก <laughs>
นี่ กูว่าคลิปนี้20บวกถามทำไมโดนพรบ โอเคอย่าลืมนะครับรีวิวรถ3คันนี้ชอบสาย Dmax ก็คือ Mu-X ชอบสาย Triton ก็คือ All New Pajero เป็นเขาเรียกว่า Full Technology แต่ราคาก็สูงนิดนึง นะชอบสายที่ตลาดเลย Fortuner ตัวนี้เลยนะครับ899นี่ 1,059,000 ตัวนี้959
มีส่วนลด
ใช่ตัวนี้มีส่วนลดเพิ่มด้วยแดงหลอดไม้น้อยๆมาคันนี้ ไม้กลางๆไปคันนั้น ไม้เยอะๆ ไปทางนู้น สายตืดสายแว้นไปทางนี้
อ้าว
อ้าว
โอเคทุกคันนะครับมีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อน 48 งวด ถ้า 2.99% ต่อปีอันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่เครดิตลูกค้า 5 ปี นะครับผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือนรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยก็ต้อง Jaxx Auto Trade นี่ที่ลูกค้ามาแล้วมาดู Swift ภาคที่แล้ว Swift วิบวับภาค 2 มาแล้ว อยากได้ไปถ่ายรายการ เดี๋ยวเราจะไปติดตามเพจเขาแต่เราลืมบอกให้เขาติดตามเพจเราก่อนว่า <laughs> อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมช่วยกด subscribe ในช่อง YouTube Channel Jaxx Auto Trade แล้วก็ Facebook Fanpage Jaxx Auto Trade ด้วยวันนี้ต้องขอบคุณน้องตั๊กที่มาร่วมงานด้วยน้องตั๊กมี Facebook มาให้ติดตามไหม
Facebook เหรอ ได้ค่ะ
จะเห็นอะไรเยอะแยะเลย บอกไหมบอกไหมบอกไหม
<laughs> อุบไว้ดีกว่ายังไม่บอก
โอเค
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแอบลงในคอมเมนต์ด้านล่างเอา
เฮ้ย เดี๋ยวตื่นเช้ามาคนติดตามประมาณเฮ้ยมาจากไหนอ๋อ
อ๋อ
มีคนกดลิงก์ไว้นี่เอง
กูนี่เอง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่พี่นะนู่น
อ๋อ
<laughs> วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณน้องเบียร์พี่ต่อน้องดี้น้องน็อตแล้วก็ที่สำคัญคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคุณตากล้อง J2 น้อง
นัดครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณน้องตักด้วยนะครับที่มาช่วยงานนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอามาดิ
ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade วันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับบ๊ายบาย โย่ เป็นไงขยี้เละ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่